สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มีของกินมากินโชว์อีกแล้วจ้ะ นี่จ้ะจะทำเมี่ยงปลาเผาจ้ะกำลังย่างปลาไม่ใช่เผาปลาหรอกเนาะย่างปลานี่จ้ะ จ้ะนุ่งกางเกงลายส้มลายดำนี่เลยจ้ะจะทำให้กินเนี่ย จ้ะส่วนคนนู้นเตรียมทำน้ำจิ้มจ้ะเด็ดพริกเด็ดกระเทียมปอกกระเทียมอยู่ร้อนตกมันนั่งอยู่นั่นแหละจ้ะ
ตำอีก
มันไม่ยอมละเอียดอะตรงกลาง
แล้วก็หนูก็ตำเลย
จ้ะน้ำจิ้มก็ทำเองจ้ากระเทียมพริก น้ำตาลปี๊บเกลือน้ำปลาผงชูรสนี่เลยจ้ะ แล้วก็บีบมะนาว
มันฉุน
จ้ะตอนเทนี่ฉุนกันทั้งบ้านเลยจ้ะไอกันทั้งบ้าน แล้วก็ใส่ถั่วป่นจ้ะแค่นี้ก็เสร็จละ อยากกินอยากใส่อะไรก็ใส่เพิ่มทีหลังตอนนี้ก็ได้จ้ะ นี่จ้ะอันนี้ยำที่สำเร็จรูป ที่เขาทำเป็นแพ็คขายจ้ะ นู่นเดือดแล้วลูกเบน
ให้แก้วต้มมันนี่อยู่
ต้มอะไร
มามาอ้าวเสร็จแล้วเหรอ
โอ้ยเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
เราจะไปชิมให้ดู
ชิมอะไร
หนูจะไป จ้ะยำนี่น้องสะใภ้เขาลวกเส้นมาม่าเพิ่มเลยจ้ะเขาให้เส้นมาน้อย
ชิมอะไร ไม่ได้เหรอ
ลืม
เออ
อ่ะ
ดูดิ
นี่จ้ะ
อุ้ย
อุ้ยน้องเป็นฉลองคนแรกเลย
หมดไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
ดูดูเขาใส่ปลาหมดไปครึ่งตัว <laughs> อีปลาหล่นเลยเบน
นะ
เป็นใจเย็น
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
มันเข้าปากได้ไหมเนี่ย
เออมันใหญ่ไปหนูจะกินไหวเหรอ
ไว้
ใส่น้ำจิ้มครับ
อืม ดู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 
นะ
อ่ะ
ตรงนี้เลยเหรอ
อ่ะ โชว์เลยลูกกินโชว์
ฟันหลุด ฟันหลุด
เอาใส่ได้ไหม
อ๋ออ๋อ
อืมอืม
อืม
มันต้องกินอย่างนี้เนี่ย
มันต้องกินอย่างนี้
อืม
มันจะแซ่บ
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
เดี๋ยวบอกน้ำปลาไม่สดแต่จะเอามาเป็นปีเลยนะ
จะมากินด้วยกันจ้ะกินเมี่ยงปลาเผากับ เอ่อยำด้วยกัน นั่งกินอยู่หน้าบ้านจ้ะลมโกรกเย็นๆหน่อยข้างในบ้านร้อนร้อน อืม มาเดือนเดียวอยากกินอะไรก็พยายามหากินให้ครบทุกอย่างจ้ะ อันนี้ลูกสาวเขาอยากกินก็สั่งน้าเขาไว้ <laughs> กลับมาต้องทำเมี่ยงให้กินเขาบอก ไม่ยอมออกกล้องหนูออกกล้องนิดนึงเลยลูก
ออกเยอะแล้ว
ออกเยอะแล้ว ไม่ชอบกินเส้นหมี่มากกว่าเว้ย เส้นหมี่มันจะ มีทั้งเส้นขนมจีนเส้นหมี่อืมทำไม่ต้องคำใหญ่กินยากขนาดนี้ อืม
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 คือคู่
อืม อืม ไม่มีสลัดก็กินกับใบผักกาดขาวก็อร่อย ใบสะระแหน่ นี่ใบสะระแหน่กำลังขึ้นเต็มเลยหลังบ้าน แทงยอดออกมาจากดิน มันไม่ตายนะ เจออากาศหนาวเจอหิมะ มันก็อยู่ในดินแหละ พอแต่หิมะละลายมันก็โผล่มาเต็ม ตอนแรกคิดว่ามันจะทนอากาศหนาวไม่ได้ไอ้เนี่ย สะระแหน่น่ะเป็นอะไรที่ทนหนาวดีมากเลย อุ๊ย
เอ้ยไม่เอาถ้วยอ่ะ
ฮะ
ถ้วย
เอามาดิ จะอิ่มแล้วเพิ่งจะเอาถ้วยมา <laughs> แต่วันนี้นั่งโต๊ะญี่ปุ่น ลูกสาวยอมมานั่งด้วยละ บอกจะอายอะไร กินเป็นเพื่อนแม่ วันนี้ไปเที่ยวประตูน้ำมา ได้เสื้อมาหลายตัวอยู่จ้ะ
เออเอามันมาด้วย
<laughs> ลูกสาวได้ที่คล้องแมสมาด้วย อืม อืม นั่งโชว์พวกเขาเลยจ้ะนะมันร้อนใส่ขาสั้นกัน
ระวังยุงนะเนี่ยเด้อ หัวค่ำเยอะยิ่งไปเลย
ยุงมันกลัวพัดลมมันนี่
มันยังเกาะ
กินอันใกล้ๆมือที่ลูกเนี่ย <laughs> ลูกสาวไปยื้อสไกลเชียว
เนื้อหมด เนื้อหมด
พริกดิ
ขอโหระพาหน่อย
เอา
เด็ด
เด็ดให้ด้วย
อืม
ใบสะระแหน่หอมกว่านะเด็ดมาตัวนี้ ไปเด็ดเองหมด ไม่ชอบกินก็มี ถ้ามันหมดก็พลิกดูดู
เอากล้องออก
เอามือฉีก ฉีกดิ
เออเออนี่
อืมหัดฉีกเองเลย
หืม อะไรนะ อะไร
อะไรจ๊ะ
คุยอะไรไม่รู้เรื่อง เป็นนัวช้อนตักเลย เนี่ย มันในเจอวันนี้ขยะ
เออ
เก็บบังกล้องต่อไป
ไปบ้าง ไปโหลด
หลานสาวกู สามชั้นไม่ต้องนะจ๊ะกินไม่หมดนะจ๊ะ
ออกมาก็กินนะจ๊ะ
ใครจะกินนะจ๊ะพรุ่งนี้วันหลังกินได้
ข้าวเหนียวกินมาหมดแล้ว
เดี๋ยวคนเลย
น้องน้องสะใภ้ยังจะไปเอาสามชั้นนะ <laughs> ทำกินอีก
มีกินนะ
หนูกินใช่ไหม อือ
อืม
มันกินไม่ไหวแล้วเชื่อไหม
หือ
อร่อยค่าผม
อืม จ้าวันนี้ก็ลากันแค่นี้เลยจ้ะมากินเมี่ยงปลาเผาโชว์ <laughs> นานๆได้กินทีจ้ะจัดไปเยอะเลยจ้ะโต๊ะญี่ปุ่นมันโต๊ะญี่ปุ่นเห็นไหม หนังชันหัวเข่าน่าเกลียดนิดนึงกินกับมือด้วยพี่น้องอย่าว่ากันเด้อจ้าคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เลยจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย